จุดที่สร้างเขาเรียกอะไร subscriber เนี่ยก็คือตอนที่เซอร์ไพรส์คุณแม่
อืมใช่ค่ะหรือว่ามันมาจากทำ
ใช่ไหม
YouTube แล้วได้เงินแล้วเอาให้แม่แล้วพอให้แม่เป็นจำนวนมากแบบว้าว ให้100,000ไม่ถึงปีก็ให้อีกล้านหนึ่งเป็นการแบบเซอร์ไพรส์
อืม
แม่แล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นชื่อคลิปและภาพปกข่าวก็ลงทั่วประเทศเลยว่า <laughs> ยูทูบเบ่อร์คืออาชีพอะไรที่สามารถให้แบบเงินเป็นล้านได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้คนว้าว
ใช แล้วก็คลิปซื้อบ้านเดี่ยวในฝันให้แม่เตรียมเรียกรถโรงพยาบาล
คือชื่อคลิปอะเตรียมเรียกรถโรงพยาบาลค่ะแต่ว่าในคลิปแม่ไม่ได้เป็นไรค่ะ <laughs> แม่แค่
แล้วทำไม
โดนปิดตาแล้วก็นั่งรถไป
เออ
แล้วก็แบบไปเจอบ้านที่แบบเราซื้อเอาไว้แล้วเราไม่ได้บอกเขาหรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบ
อื มจริงหรือเปล่าที่ว่าการเป็น
ใช่
YouTuber ในรายได้ดีทำเงินมาแล้วทั้งหมดได้เท่าไหร่
ค่ะ ปีหนึ่งประมาณ50 ล้านเคย1 ปีภายใน1 ปีก็ประมาณ50 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ใช่
ก็ยังคงจะทำต่อไปเรื่อยๆถูกต้อง
ทำค่ะแต่ว่าช่วงนี้ทำน้อยหน่อยอ่ะไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย
เออก็เป็นเพราะไปเป็น นางเอกช่อง 3แล้วไงใช่ไหม
ค่ะ ก็ยังทำอยู่ยังเป็นลูกผสมยังทำทั้ง YouTube แล้วก็มีไปถ่ายละครด้วย
<laughs> อืม
ก็ใกล้ปิดกล้องแล้วค่ะละครเรื่องก็รักมันปักใจค่ะ
ก็รักมันปักใจ
ใช่ค่ะรับบทเป็นผักบุ้งค่ะเล่นกับคุณกองทัพพีค่ะคุณไตรรับบทเป็นก็น่าจะได้
อ่า อ้าว
on air ให้ทุกคนดูภายในปีนี้เหมือนกัน
อืม
เย้
<laughs>
<laughs> จะปิดกล้องแล้ว
สนุกไหมถ้าจะเปรียบเทียบกับทีวีเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับ YouTuber เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว สนุกสนุก
ดีค่ะ สนุกไหมคือสนุกแล้วก็รู้สึกได้เหมือนเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนการทำงานทีมใหญ่ขึ้นจากที่แบบเราถ่ายคอนเทนต์ปกติ แล้วก็แบบ ความสนุกของเรามันเปลี่ยนตรงที่ว่าเราได้มาเจอผู้คนอีกเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ล่าสุดในแฟนคลับที่จะได้พูดถึงแฟนคลับที่ไปที่สนามศุภชลาศัย
อ๋อข้นสแตนเป็นแบบแฟนคลับที่เขามาเชียร์ใช่ไหมคะ
ในงานฟุตบึอล อืม
หนูได้ไป300คนค่ะนี่ค่ะ
โอ้สามอันนี้ก็ใส่เสื้อกับเก๋ด้วยแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะมีเสื้อให้หนูทำเสื้อให้
อือฮะ
แล้วก็แบบว่ามีพัดให้มีร่มให้มีขนมตอนนั้น
เกรงไหมว่าแฟนคลับเขาจะดูแล้วเขาจะยังไงเขาจะ พอใจกับผลงานที่เราไปเป็นดาราแล้วไหม
หนูว่าตอนที่หนูทำหนูไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าเก่งแล้วก็แฟนคลับจะมาดูเราไหมหรืออะไรเงี้ยแต่โฟกัสแค่ว่าเราทำงานของเราเราทำแบบหน้าที่ในการเป็นนักแสดงต้องอ่านบทต้องแบบทำความเข้าใจหรืออะไรเงี้ย
อืม
เราโฟกัสแค่อันนี้แต่ว่าส่วนที่คนอื่นเขาจะดูหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดถึงต่อเรื่องนั้น อาจจะมีนิดหนึ่งว่า ละครเรื่องแรกเลยนะมาดูกันเยอะๆเถอะเนาะอาจจะมีคิดอยู่บ้าง
อืม <laughs> เออ
<laughs> มาเปิดทีวีดูเยอะๆนะคะหรือจะดูย้อนหลังก็ได้ออนไลน์ก็ดูได้เหมือนกันนะ
อืม อืม เออก็รักมันปักใจ
ก็รักมันปักใจใช่
นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะฮะ